ว้าว สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถูกพูดช้าๆ สวัสดีค่ะ น้องถูกใจค่ะ เอาใหม่นะ สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะน้องถูกใจค่ะ
ทำไมพูดเบาจังเลยอะคะลูก
เดี๋ยวคนคนอื่นคนอื่นจังคนอื่นนอนอยู่ค่ะ
อ๋อ ถ้าเขานอนเขาก็ไม่ได้ดูเราสิคะลูก <laughs> วันนี้นะคะ ครูนกเล็กกับน้องถูกใจค่ะ ก็มีนี่ค่ะ ของเล่นนี่ ของเล่นนี่ <laughs> ของเล่น ของเล่นนี่นะคะ
เออ
ค่ะ เป็นของเล่นชิ้นละห้าบาทเองนะคะ คือความจริงเนี่ยของเล่นไม่จำเป็นต้องแพงก็ได้นะคะ ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาทก็สามารถเล่นได้นะคะ เนี่ยเป็นแมลงเต่าทอง
หนูชอบอันนี้
กับ รู้สึกว่าจะเป็นแมลงปอนะ หรือผีเสื้อก็ไม่แน่ใจนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อ่า
หนูชอบอันนี้
อ่า อ่า โอเค หนูจะเป็น
หนูชอบ
ผีเสื้อใช่ไหม มันเป็นยางยางยืด มันยืดกี่ได้ค่ะ เป็นยาง เนี่ย แมลงเต่าทอง เนี่ย
ฮะ
เอายืดใหม่
นี่ มันยืดได้นะคะ มันเป็นยางยืดยืด
ลองเป่าดู
เอาใหม่ ถูกใจชอบใจใหญ่เลย <laughs> โอ๊ยแล้วหนูจะไปร้องแข่งกันทำไมล่ะลูก โอ้โหท้องใหญ่เลย อ่ะปล่อยออกมา <laughs> สนุกไหมลูก
หนูขอลองสีแดงเอ้ยเขาเป่าหน่อยค่ะ
อ่ะปล่อยออกมา
โอ้
เดี๋ยวคุณนกเล็กลองเอาใส่สูตร ปั๊มลม เออ ว้า ใหญ่มาเลย มันยืดได้ แล้วก็ใส่รีบใส่รีบใส่จุกมัน รีบใส่จุกมัน
มันรั่วมันรั่วลมมันออกลมมันออก
เอา ปะโถ รั่ว
เดี๋ยวได้สูบใหม่ได้สูบใหม่ได้สูบใหม่ โอ้ ตัว
เจ้าทองเขียวแล้วมันรั่ว ไหนแม่ลองลองเป่าเนี่ย พอแล้วมันเจ็บแก้มลูกถูกใจก็จะเป่าใหญ่เลย
พอแล้วถูกใจไม่ต้องเป่าแล้วเดี๋ยวสูบเอาสูบมาเลย
เป่ามากจะเจ็บแก้มนะคะเด็กๆซื้อมาเล่นเนี่ยต้องระวังปวดแก้มด้วยนะ อ้าวทำไมอันนี้มันไม่ขึ้นล่ะคะ ออก อ้าวลมออกนี่ไงแต่ทำไม
ว้าว
แตกเลย
มันแตกแล้วตายแล้วเนี่ย ผีเสื้อตายแล้ว ตกใจหมดเลย วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะอันเนี้ยเอามาเล่นก็เล่นแค่พอสนุกสนุกนะคะเดี๋ยวมันจะเจ็บแก้มเดี๋ยวกลายเป็นคางทูมนะนี่เจ็บแก้มตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะปวดแก้มปวดแก้มยังลูก ระวังนะคะโอเควันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ